ถักโซ่ทั้งหมดหนึ่งร้อยโซ่ค่ะ หลังจากนั้นให้เราเว้นสี่โซ่ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงโซ่ที่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช้เข็มจิ้มลงไปโดยที่ไม่ต้องพันหัวเข็มค่ะ ควักไหม เหลือไหมทั้งหมดสองเส้นตรงเข็มให้เราดึงแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการถัก slip stitch นะคะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่ห้าครั้งค่ะตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังจากนั้นให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องที่หนึ่งที่เราถักโซ่ค่ะ ช่องแรกเลยนะคะที่เราถักโซ่ ตรงนี้เนาะ ใช้เข็มจิ้มลงไปโดยที่ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ ควักไหม เหลือไหมสองเส้นตรงเข็มเราก็จะถักเป็น slip stitch นะคะ ก็คือดึงแบบนี้เนาะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องถัดไปค่ะ จะเป็นช่องที่เราถักโซ่ทั้งหมดหนึ่งร้อยโซ่นะคะ ใช้เข็มจิ้มลงไปเลยเนาะ ควักไหม เหลือไหมสองเส้นตรงเข็มให้เราดึงแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่ห้าค่ะตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องแรกที่เราถักโซ่นะคะ แบบนี้เนาะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ควักไหม เหลือไหมสองเส้นตรงเข็มให้เราดึงแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงนี้ให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องตรงโซ่ถัดไปค่ะ ควักไหมเหลือไหมสองเส้นตรงเข็มให้เราดึงเหมือนเดิมเลยนะคะ แบบนี้เนาะ เราก็จะใช้วิธีการถักแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะ ถักโซ่ห้าเหมือนเดิมเลยเนาะ ช่องสุดท้ายของแถวแล้วนะคะสำหรับช่องนี้เนาะควักไหมดึงแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่งครั้งเพื่อกันหลุดค่ะตรงนี้ แล้วก็ให้เราทำการตัดไหมไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามัดปลายไหมตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราใช้เป็นเข็มเก็บงานเพื่อเก็บปลายไหมทั้งหมดเข้าไปข้างในค่ะ หลังจากนั้นให้เราใช้เป็นก้านดอกไม้ ถ้าไม่มีจริงๆก็ให้เราใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นแทนก็ได้นะคะ ให้เราแปะกาวตรงนี้นิดนึงเนาะ เราก็จะพันดอกไม้ให้รอบไม้เลยนะคะ ถ้าเราใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้น ไม้เสียบลูกชิ้นจะค่อนข้างสั้นนะคะ ให้เราถักโซ่แค่ห้าสิบหรือเจ็ดสิบโซ่ก็พอนะคะ ไม่ต้องถักถึงหนึ่งร้อยโซ่เนาะ ให้เราพันให้กลีบดอกไม้สับหว่างกันนะคะ แถวก่อนหน้ากับแถวที่เรากำลังจะพันอยู่ กลีบดอกไม้เขาจะไม่เรียงกันนะคะ จะสับหว่างกันเนาะ แบบนี้นะคะ ให้เราแปะกาวตรงนี้นิดนึงค่ะ ให้เราใช้ไหมพรมสีเขียวพันรอบๆตรงก้านดอกไม้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราใส่ใบไม้ลงไปหนึ่งใบค่ะ สำหรับวิดีโอสอนถักใบไม้ ต่ายได้ทำวิดีโอแยกไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวต่ายจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูกันได้เลยนะคะ ให้เราใช้ไหมพรมสีเขียวพันตรงก้านของใบไม้ด้วยนะคะ สำหรับใบไม้เราสามารถดัดได้ตามทรงที่เราต้องการนะคะ